เจ้า Wifi Water Leak Detector ตัวนี้เนี่ยนะครับ เป็น sensor ตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับ เขาจะใช้ในการตรวจสอบการรั่วของน้ำ เช่นบริเวณหลังเครื่องซักผ้า หรือบริเวณห้องคอมพิวเตอร์ หรือว่าเราอาจจะนำไปตรวจสอบดูว่าขณะนี้ฝนตกแล้วหรือเปล่าก็ได้นะครับ โดยการปรับที่เสียงเตือนนะครับ สเปคทั่วๆไปที่ผมตรวจสอบดูแล้วเนี่ยนะครับ ผมสนใจอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ที่จะนำมาใช้นะครับ เขาก็จะใช้แค่แบตเตอรี่ สาม เอ จำนวน สอง ก้อนเท่านั้นเองนะครับ ก็หาซื้อง่าย ราคาไม่แพงนะครับ ภายในกล่องนะครับ ก็จะมี เจ้าตัว sensor ตัวนี้พร้อมสายที่เป็นสายตรวจสอบการรั่วของน้ำนะครับ มีขั้วสองขั้วอยู่นะครับ แล้วก็ มีคู่มือ ที่เป็น Smart Life นะครับ มีกาวสองหน้า มาให้หนึ่งแผ่น แล้วก็ตัวเข็มคล้ายๆกับที่ถอดซิมของโทรศัพท์มือถือนะครับ เจ้ากาวสองหน้านี้เนี่ยก็เอาไว้ใช้ในการติดที่แผ่นด้านหลังนะครับ แบบนี้เพื่อที่จะติดอยู่กับกำแพงหรือจุดที่เราต้องการจะนำไปตรวจสอบนะครับ เดี๋ยวเอาตัวนี้เก็บไปก่อน เจ้าตัว sensor นี้เนี่ยนะครับ มีขนาดที่ไม่ใหญ่มากนะครับ ถ้าจะเปรียบเทียบกับอุปกรณ์ที่เพื่อนๆรู้จักเนี่ยนะครับ ก็อาจจะเป็นตัวนี้ S on off อาร์ สาม นะครับ ก็จะมีขนาดประมาณนี้นะครับ หน้าตาของเขาเนี่ยก็เป็น วัสดุที่ดูดีนะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีไฟ แอล อี ดี หนึ่งดวงนะครับ เป็นสีฟ้าๆ ซึ่งจะเป็นไฟที่บอกว่าขณะนี้กำลังส่งสัญญาณไปที่ smart phone นะครับ ส่วนด้านบนก็จะมีปุ่ม รีเซ็ตนะครับ ซึ่งแน่นอนแหละเราก็จะต้องใช้ตัวที่เขาให้มาในการรีเซ็ตครั้งแรกเพื่อจะเชื่อมต่อเข้าสู่แอปพลิเคชัน Smart Life นะครับ ส่วนสายตัวนี้เนี่ยก็มีความยาวประมาณ หนึ่ง เมตร เวลาจะนำไปใช้งานเนี่ยเราก็นำเจ้านี่ไปติดตั้งเอาไว้ที่สูงหน่อยที่ไม่โดนน้ำนะครับ แล้วก็เดินสายตัวนี้ลงมาในจุดที่ต้องการจะตรวจสอบนะครับ ทางด้านหลังนะครับ เวลาที่เราจะเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ เราก็สไลด์ลงมา เวลาเราใช้งานจริงเจ้าตัวแผ่นหลังนี้จะติดอยู่กับกำแพงใช่ไหมครับ เราก็สไลด์ลงมานะครับ เสร็จแล้วก็จะมีช่องสำหรับใส่แบตเตอรี่ขนาด สาม เอ จำนวน สอง ก้อน ซึ่งไม่มีมาให้ในชุดนะครับ เราต้องหาซื้อเองนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเชื่อมต่อเจ้า sensor ตัวนี้เข้าไปยังแอปพลิเคชัน Smart Life กันครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็นขั้นตอนของการเพิ่มเจ้า sensor ตัวนี้เข้าไปในแอปพลิเคชัน Smart Life ก็ต้องขออนุญาตข้ามขั้นตอนของการติดตั้งและการลงทะเบียน Smart Life ไปนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถจะหาดูได้จากคลิปก่อนหน้านี้นะครับ อ่ะ เราเริ่มต้นที่เปิด Smart Life ขึ้นมานะครับ ผมก็จะกดไปที่ Add Device แล้วก็เลือกไปที่หัวข้อ Security and Sensor นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ sensor วงเล็บ Wi-Fi ตัวนี้นะครับ แล้วก็รอไว้อย่างนี้นะครับ อ่ะ เรามาดูที่ sensor นะครับ ที่ตัว sensor นี่เนี่ยนะครับ ผมก็จะใส่แบตเตอรี่เข้าไป สไลด์ฝาหลังลงมา เสร็จแล้วเราก็ใส่แบตเตอรี่ขนาด สาม เอ สองก้อนนะครับ ใส่ให้ถูกขั้ว อ่ะ เอาฝาหลบไปก่อนนะครับ เมื่อเราใส่เข้าไปแล้วมันก็จะทำงานแล้วนะครับ ก็จะสังเกตว่ามีไฟสีฟ้าๆกระพริบอยู่ตรงนี้นะครับ เริ่มต้นใช้เข็มตัวนี้นะครับ รีเซ็ต เจ้า sensor ก่อนโดยกดที่ข้างบนจนให้ไฟตรงนี้กระพริบเป็นจังหวะช้าๆ กดค้างไว้นะครับ เอาล่ะ เป็นจังหวะอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็มาที่ smart phone นะครับ กดที่ Confirm Indicator Rapidly Blink นะครับ แล้วมันก็จะแสดงให้เห็นว่า Access Point ตัวนี้แหละ จะเป็นตัวที่มันจะบันทึกค่าลงไปไว้ในตัว sensor นะครับ Confirm ครับ ทำการค้นหาเจ้า sensor ตัวนี้ครับ อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะครับ Water Leak Sensor นะครับ กด Done นะครับ มันจะเข้ามาที่หน้า Setting ของเจ้าตัวนี้เลยนะครับ เปลี่ยนชื่อได้นะครับ Water Leak Sensor เนี่ยเราจะไปตรวจสอบน้ำรั่วตรงไหน เช่นของผมก็จะเป็นก๊อกน้ำหลังเครื่องซักผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็สามารถตั้งได้นะครับ โดยการแตะที่ปากกาตรงนี้ แตะตรงนี้อีกทีนึงนะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนชื่อตรงนี้ได้เลยนะครับ เนี่ย พิมพ์ไปเลย ก๊อกน้ำหลังเครื่องซักผ้า กด Confirm เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ถอยกลับมา ถอยกลับมา มันก็จะเป็นชื่อนี้นะครับ ก๊อกน้ำหลังเครื่องซักผ้านะครับ ซึ่งค่า setting ต่างๆ เนี่ย เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังทีหลังนะครับ กด back กลับไป นี่เป็นหน้าแรกของ Smart Life ที่มีการเพิ่ม sensor ตัวนี้นะครับ หลังจากที่เราเพิ่มเข้าไปแล้วโดยที่ไม่ปรับแต่งอะไรมากนะครับ ลักษณะการ alert ก็จะเป็นการ alert ยาวๆ แบบที่เราจะต้องเข้าไปแก้ไขทำนองนี้นะครับ ผมเตรียมน้ำไว้นะครับ ลองเอา sensor ตัวนี้จุ่มลงไปในน้ำนะครับ ไฟสีฟ้าจะกระพริบครั้งหนึ่งนะครับ จะมี alert ขึ้นหน้าจอ แล้วก็มีเสียง alert ด้วยนะครับ ทำนองนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันจะ alert สั้นๆ เพราะว่าเราเปิดแอปพลิเคชัน Smart Life ไว้นะครับ มันจะ alert แค่ สามสี่ ทีก็พอ เพราะมันรู้ว่าเราเปิดแอปอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิด ลองพักหน้าจออยู่นะครับ แล้วก็ลองให้มัน detect ใหม่นะครับ ก็จะมีการส่งสัญญาณไปแล้วนะครับ มันก็จะ alert ยาวๆนะครับ จากที่นับดูแล้วเนี่ยมันจะ alert ยี่สิบสอง ครั้งครับ เวลาจะหยุดการ alert ก็เพียงแค่แตะที่ smart phone มันก็จะหยุด alert แล้วนะครับ นอกจากการ alert ยาวๆ เราสามารถปรับให้มัน alert ครั้งเดียวก็ได้นะครับ ทำไมเราอาจจะต้องปรับอย่างนั้น เพราะว่าในบางครั้งเราอาจจะประยุกต์ให้เจ้าตัวนี้เนี่ยเตือนเราแค่ว่าขณะนี้บ้านเราฝนตกแล้วนะ ซึ่งมันจะ alert ครั้งเดียวพอ เพราะเราไม่ต้องไป action อะไรนะครับ ฝนตกก็ฝนตกนะครับ วิธีการตั้งนะครับ ก่อนอื่นเราต้องไปปิดวิธีการ alert ยาวๆก่อนนะครับ ก็เข้าไปที่ไอคอนตัวนี้ตัวของเขานะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่ Set นะครับ ในเซตก็จะมีเพียงแค่สองตัวนี้นะครับ คือตัว alarm ยาวๆแบบเมื่อสักครู่นี้นะครับ กับ low battery นะครับ ในกรณีของเราถ้าต้องการจะให้มัน alert ครั้งเดียวเนี่ย ก็มาปิดการ alert ยาวตรงนี้ นะครับ ปิดให้มันเป็นสีเทาๆตรงนี้แล้วก็กด close ออกมา จากนั้นไปที่ smart ครับ กดบวกครับ ตรงนี้ก็คือ condition ของ sensor ที่บอกว่ามันจะ alarm task ตรงนี้นะครับ ให้เราแตะที่ add task นะครับ ให้เราเลือกที่ send notification ครับ แล้วเลือกที่ message center ครับ แล้วกด next ครับ Effective period ก็เลือกเป็น all day ตามปกติไว้นะครับ Name ตรงนี้แหละครับ ตรงนี้ที่เราอยากจะให้มัน alert เป็นข้อความว่าอะไร ในกรณีของเราก็บอกว่าที่บ้านฝนตกแล้วอ่าอย่างนี้ก็ได้นะครับ ให้เราแตะตรงนี้ แล้วเราก็พิมพ์ประโยคที่เราต้องการให้มัน alert มาที่หน้าจอเรานะครับ แล้วก็กด save ครับ แล้วก็กด save อีกทีหนึ่ง มันก็จะบอกว่า automation create start using it ไหม ตอบ yes ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นการตั้งว่าเมื่อมีการตรวจสอบว่ามีน้ำมาที่ sensor ตัวนี้เนี่ยให้ alert มาครั้งเดียวนะครับ กดถอยกลับมานะครับ กดถอยกลับมา เอาละเดี๋ยวเรามาดูวิธีการ alert ของมันกันนะครับ ให้เราปิดไว้เหมือนกับว่าเราไม่ได้หยิบ smart phone มาใช้งานนะครับ แล้วเมื่อมีฝนตก ไฟสีฟ้าก็จะทำงานเช่นกัน มันจะ alert แบบนี้นะครับ เราก็ดูที่หน้าจอก็รู้แล้วล่ะว่าที่บ้านฝนตกแล้วเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งการที่จะตั้งเป็น alert แบบไหนนี้เนี่ยก็แล้วแต่เรานะครับ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ให้เข้ากับสถานการณ์ได้ครับ